อ้าวคุณผู้ชมฮะเรื่องของคดีบิ๊กโจ๊กครับหลังจากที่ถูกกล่าวหากรณีพัวพันนะครับกับ กลุ่มเครือข่ายเว็บพนันของมินนี่ล่าสุดคุณผู้ชมมันมีวิวาทะฮะว่า
เว็บพนันมินนี่
คดีที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกกล่าวหาเนี่ยให้โอนกลับมาที่บก.ปป.ก็คือตำรวจปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันก็คือพูดง่ายๆโอนมาให้ทางฝั่งบิ๊กเต่าทำคดีครับคุณผู้ชมฮะแต่มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วเพราะล่าสุดฮะ บิ๊กโจ๊กเป็นตำรวจถูกไหมฮะเป็นข้าราชการดังนั้นคดีนี้ปปช.จะเป็นผู้พิจารณาครับ คุณผู้ชมครับมีรายงานเมื่อวานนี้ครับว่าในการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ที่ประชุมเนี่ยมีการพิจารณาครับกรณีพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าบก.ปปป.ถามว่าใครดูแลบก.ปปป.อยู่ตอนนี้บิ๊กเต่าไงฮะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
ล่าสุดบก.ปปป.ก็คือเอาพูดกันตามตรงฮะหน่วยงานของบิ๊กเต่าอ่ะทำหนังสือไปถึงปปช.มีบันทึกขอคืนสำนวนคดีฮะที่
คือเอากลับมาให้ปปป.ทำเถอะ
ใช่ฮะจากเดิมคดีมาอยู่ในการรับผิดชอบของปปช.เนี่ย
ค่ะ
ให้โอนคดีกลับให้ตำรวจทำเราพูดกันง่ายๆเลยคดีที่บิ๊กโจ๊กฮะพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพวกรวม5คนถูกกล่าวหาว่าพัวพันเครือข่ายเว็บพนันมินนี่แล้วก็มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 นะครับประกอบกับมาตรา 149 ซึ่งเป็นสำนวนคดีที่ 2 ที่ทางด้านของตำรวจปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยหรือว่าบก.ปป.เนี่ยส่งไปที่ปปช.เมื่อที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมาสุดท้ายเมื่อวานนี้ครับตามรายงานข่าวที่ประชุมปปช.มีมติรับสำนวนในส่วนของบิ๊กโจ๊กกับพวกรวม 5 คนไว้เองฮะจะไม่มีการส่งสำนวนคืนให้กับทางตำรวจก็คือกลับไปให้ทางฝั่งบิ๊กเต่าตามที่มีการร้องขอมาครับผม
อ๋อซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ทนายตั้มเคยออกมาบอกนะคะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยน่าจะ happy กับการที่ปปช.รับสำนวนไว้เองมากกว่าเพราะปปช.ใช้เวลาแต่ถ้ากลับมาที่ฝั่งบิ๊กเต่าเนี่ยเร็วเลยและอาจจะมีเวลาเตรียมตัวได้น้อยหน่อยนะคะ
ใช่ครับ นะครับผมขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับอธิบายนิดหนึ่งคือคดีเครือข่ายเว็บพนันมินนี่เนี่ยมันแบ่งออกเป็น2สำนวนสำนวนหลักจะมีผู้ต้องหารวม61คนครับเป็นตำรวจแล้วก็ประชาชนความเสียหายเนี่ย300ล้านบาทปปช.เนี่ยอันนี้มอบกลับมาให้ทางด้านของตำรวจปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบหรือว่าบก.ปปป.ของบิ๊กเต่าเนี่ย ไปดำเนินการต่อไปดำเนินการเลยส่วนอีกสำนวนก็คือที่เราพูดถึงเนี่ยฮะที่เมื่อวานนี้มติที่ประชุมปปช.มีมติก็คือสำนวนกล่าวหาบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องรวม5รายซึ่งลูกน้องเนี่ยเป็นตำรวจถูกไหมฮะก็ถือเป็นข้าราชการทั้งหมดเลยดังนั้นปปช.ก็เลยมีมติเมื่อวานนี้รับคำร้องไว้ดำเนินการสอบสวนเองนะครับอ้าวเดี๋ยวดูแล้วกันครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าสำคัญสุดคือปปช.เป็นผู้รับผิดชอบเวลาใช้เวลาเหมือนอย่างที่คุณนุ่นอธิบายไปตามที่ทนายตั้มเคยวิเคราะห์ไว้มันใช้เวลาฮะและที่สำคัญกว่านั้นคุณผู้ชมใช้เวลานานขนาดไหนอย่าลืมฮะตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของบิ๊กโจ๊กยังมีหวังหรือเปล่าหรือมันอาจจะหลุดลอยไปเพราะคดีนี้ยังค้างอยู่ที่ปปช.เนี่ยแหละครับผม
นะคะเพราะว่าทางในส่วนของผบ.ตร.เองเนี่ยนะคะก็ท่านจะเกษียณปีนี้แล้วอยู่ถึง30
ใช่
กันยายนนี้นั่นเองนะคะ